สวัสดีครับ เล่าเรื่องร้อยตำนานในวันนี้นะครับ เราจะนำเสนอตัวละครสำคัญจากวรรณกรรมพื้นบ้านอีสานเรื่องผาแดงนางไอ่ นั่นก็คือท้าวพังคีนะครับ ในหลายคนอาจจะมองว่าท้าวพังคีเป็นตัวร้าย เป็นตัวละครนะครับที่สร้างความล่มจมให้กับเมืองเอกชทีตา แต่ใครจะรู้ว่าท้าวพังคีพญานาคหนุ่มผู้อาภัพรักนั้นนะครับ จะมีเรื่องราวความเป็นมาและการผูกกรรมกับนางไอ่หรือว่านางคำกอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล่าเรื่องร้อยตำนานด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมคลิปกันได้เลยครับ
ท้าวพังคีนาคราช โศกนาฏกรรมรักหนองหานล่ม ตามตำนานเล่ากันว่า ท้าวพังคีเป็นโอรสพระองค์แรกของพญาสุทโธนาคแห่งนครศรีสัตนาคนหุต ท้าวพังคีกำเนิดแต่นางพญานาคินีบุญลือ ซึ่งเป็นพระสนมเอกของพญาสุทโธนาค เดิมมีพระวรกายสีเขียวไพร พระนาภีและพระเศียรสีน้ำหมาก เมื่อทรงเจริญวัยขึ้น ท้าวพังคีน้อยกลายเป็นนาคมานพผู้ทรงพระสิริโฉมสง่างาม ทั้งยังทรงมีพระปรีชาสามารถเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว พญาสุทโธนาคหมายมั่นปั้นเหมาะจะให้เป็นผู้สืบราชบัลลังก์ต่อจากพระองค์ ในขณะนั้นยังมีเมืองใหญ่เมืองหนึ่ง นามว่าเมืองเอกชทีตา กษัตริย์ผู้ครองนครนามว่าพญาขอม พระองค์มีพระธิดาพระองค์หนึ่ง ทรงพระสิริโฉมงดงามนามว่านางไอ่คำ มีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือ ทั่วแว่นแคว้น ความงามของนางไอ่คำ เลื่องลือไปจนถึงเมืองผาโพง ซึ่งท้าวผาแดง พระโอรสเมืองผาโพง ได้ยินกิตติศัพท์ความงามของนางไอ่คำ จึงได้แอบลักลอบไปมาหาสู่ จนทั้งสองเกิดสมัครรักใคร่ ท้าวผาแดงได้ให้คำสัญญาว่าจะทำการสู่ขอนางไอ่คำ โดยทั้งสองได้แลกพระธรรมรงค์เพื่อใช้แทนคำมั่นสัญญาต่อกัน เมื่อถึงเดือนหก พญาขอมได้จัดงานบุญบั้งไฟเพื่อขอฝนจากพญาแถน และได้ส่งเทียบเชิญไปยังเมืองต่างๆ เพื่อให้เข้าร่วมงานบุญนี้ ฝ่ายองค์ชายพังคีเมื่อได้ยินกิตติศัพท์ความงามของนางไอ่คำ จึงได้เดินทางมาเพื่อเข้าร่วมงานบุญดังกล่าว โดยแปลงกายเป็นมานพหนุ่มรูปหล่อมาร่วมประลองบั้งไฟด้วย ซึ่งท้าวผาแดงก็ได้นำบั้งไฟมาร่วมประลองเช่นกัน ทั้งที่ไม่ได้รับเทียบเชิญก็ตาม ท้าวพังคีได้พบกับนางไอ่คำในงานบุญบั้งไฟนั้นจึงเกิดเสน่หาเมื่อกลับไปยังเมืองบาดาลก็ร้อนรนพระทัยเป็นอย่างมากจึงได้นำข้าราชบริพารแปลงกายเป็นกระรอกโดยส่งแปลงเป็นกระรอกเผือก แขวนกระดิ่งทองคำเสียงดังกังวานแล้วแอบเข้าไปอย่างที่ประทับของนางไอ่คำ เพียงเพราะหวังจะได้พบหน้าหญิงที่ตนรักเท่านั้น ฝ่ายนางไอ่คำเห็นกระรอกดอนก็นึกชอบอยากได้มาครอบครองจึงได้ให้นางกำนันเที่ยวไล่จับมาให้แต่ก็ไล่ไม่ทันกระรอกเผือกตัวนั้นจึงได้ให้คนไปตามพรานให้มาไล่จับกระรอกเผือกตัวนั้นแต่ทันใดนั้นเองเคราะห์ร้าย พรานได้ยิงถูกกระรอกเผือกจนถึงแก่ความตายซึ่งท้าวพังคีถูกหน้าไม้ยิงเข้าก็เสียพระทัยเป็นอย่างมากก่อนจะสิ้นพระชนได้อธิษฐานไว้ว่าหากตนตายแล้วขอให้ร่างกายใหญ่โตให้เนื้อทั้งหลายมากมายจนกินได้ทุกคนในเมืองฝ่ายคนทั้งเมืองเมื่อได้ยินข่าวว่าพระธิดายิงกระรอกมาแจกจ่ายก็ได้ชักชวนกันไปเอาเนื้อกระรอกมาทานเนื้อกระรอกถูกแจกจ่ายไปทั่วคงเหลือไว้แต่เพียงแม่ไม้ที่ผู้คนรังเกียจเท่านั้นที่ไม่ได้แบ่งปันเนื้อกระรอกความทราบถึงพญาสุทโธนาคเมื่อทราบว่าพระราชโอรสสิ้นพระชนก็ทรงพิโรธเป็นอย่างมากจึงได้นำไพร่พลนาคบุกเข้าล่มเมืองหนองเอกชถีตาผู้ใดที่กินเนื้อกระรอกดอนต้องชดใช้ด้วยชีวิตทุกคน เมืองจึงล่มกลายเป็นหนองหานปรากฏคงเหลือแต่บ้านของแม่ไม้ที่ไม่ได้กินเนื้อกระรอกคงอยู่ กลายเป็นดอนแม่ไม้ถึงในปัจจุบัน ฝ่ายท้าวผาแดง ได้ลักลอบมาหานางไอเช่นเคย เมื่อพบว่าเมืองเอกชถีตากำลังจะล่มจึงได้พานางไอ ขึ้นม้าหนีเหล่าพญานาคผาแดงและนางไอถูกไล่ล่าจนสุดท้ายพญานาคได้ตัวนางไอไป ได้ปล่อยท้าวผาแดงและแม่ไม้ให้รอดชีวิต ท้าวผาแดงบังเกิดความคับแค้นใจมากจนตรอมพระทัยสิ้นพระชน เมื่อตายไปแล้วท้าวผาแดงกลายเป็นนายผีได้นำเหล่าผีที่ตายในหนองหานเข้ารบกับเมืองบาดาลเกิดสงครามระหว่างผีกับนาคจนท้าวสักกะเทวราชต้องมาระงับสงครามและให้นางไอ่คำประทับที่เมืองบาดาลจนกว่าพระศรีอริยเมตไตรจะตรัสรู้และทรงเป็นผู้ตัดสินว่าใครเป็นคนผิด ฝ่ายนางนาคินีบุญลือเมื่อเสียพระราชโอรสเพียงพระองค์เดียวไป พระนางก็ชอกช้ำพระทัยเป็นอย่างมาก จึงได้ขออนุญาตแยกจากวังของพญาสุทโธนาคไปประทับอยู่แต่ผู้เดียว ไม่ข้องแวะกับผู้ใดจนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งหากเรามาเรียนรู้ได้ดีแล้ว ท้าวพังคีเป็นนาคราชที่รักนางไอ่คำอย่างสุดซึ้งด้วยจิตใจของพระองค์เอง ท้าวพังคีเป็นตัวแทนของชายหนุ่มที่รักหญิงสาวโดยบริสุทธิ์ใจ แต่พระองค์ต้องมาจบชีวิตด้วยความประมาทของตนเองที่แปลงกายเป็นกระรอกเผือก จนต้องพลาดท่าเสียที ต้องศรของลูกดอกจนสิ้นพระชนม์นั่นเอง แต่หากจะพูดถึงเรื่องเวรกรรมเมื่อชาติที่แล้วก็ต้องเรียกได้ว่าท้าวพังคีเคยเกิดเป็นชายใบ้แต่ไม่ได้ดูแลนางไอ่คำที่เกิดเป็นนางคำกองเมื่อชาติที่ผ่านมา นางคำกองถูกละเลยจากสามี เมื่อครั้งนั้นชายใบ้ได้ปีนขึ้นต้นมะเดื่อเก็บกินผลมะเดื่อจนอิ่มคาต้น จากนั้นชายใบ้ก็ลงมาปล่อยให้นางไอ่คำอยู่คนเดียว เมื่อนางไอ่คำรู้ว่าสามีขึ้นไปเก็บกินมะเดื่อจนอิ่มแล้ว แล้วเดินหนีนางไป นางก็ปีนขึ้นไปกินมะเดื่อจนอิ่มหนำสำราญแล้วลงมา ด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจ นางไอ่คำจึงตั้งสัตย์สาบานไว้ว่า เกิดชาติหน้าฉันใด ตนเองกับชายใบ้อย่าได้เกิดมาคู่ครองกันอีกต่อไปเลย เหตุการณ์นั้นอาจจะเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่ไม่สมหวังของพญาพังคีในชาตินี้ อย่างไรก็ตาม ละครโทรทัศน์ก็ได้นำเรื่องนี้มาทำเป็นละครให้เราได้ชมกัน ทุกท่านสามารถรับชมได้เพื่อความบันเทิง
ก็จบลงไปแล้วนะครับกับตำนานเรื่องเล่าและก็ประวัติของท้าวพังคี ทุกท่านก็จะได้ทราบแล้วนะครับ แต่ใดๆแล้วความรักจะต้องมาทั้งความรู้สึกและก็สติ ฝากไว้ให้ทุกท่านได้คิดนะครับว่าไม่มีใครที่จะดีเสมอไป และก็ไม่มีใครจะร้ายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราสามารถนำแง่คิดจากนิทานเรื่องนี้นะครับ มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ